โอเค เดี๋ยวขอตัวแทนหนึ่งคนนะฮะ
Every one of our players is a death row inmate. Stay alive for thirty seconds.
สสกูดักนะฮะกับ ฮาร์ดนะครับผม
ตายแล้วไม่เหรอ มัน
มันมากครับผมสำหรับเรียวกับเครื่องเมื่อกี้ให้ความบันเทิงแก่ผู้ชมมาก ตอนนี้พื้นที่ตรงกลางอันตรายมากนะ หกสิบวิครับผม สิบวิครับผม โอ้โห ไม่น่าจะพลิกนะครับผมไม่น่าจะพลิกโอ้โห เป็นเกลื่อนนะครับผม เกลื่อนเข้าชิงชนะเลิศสำหรับเรียวนะเดี๋ยวรอชิงที่สามนะครับผม โอ้โหมันมากคู่นี้ยาวนานเลยนะฮะ โฟกัสหัวลูกหนังฟรีหนึ่งปีทุกคนในทีมรวมถึงตัวสำรองด้วยในเครือ อี ที วี นะ โอ้โห เรียวเลือกสี ตอนนี้ยังไม่มีใครเป็นเจ้าของธงนะฮะ โอ้โหเรียวยังไม่ได้เลยนะ
ขวาตายขวามีตัวนึง ซ้ายออกห้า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 
ได้ไหมเรียวครับได้ไหม หกสิบวิ
สวยสวย หลังคาหลังคา แล้วมาแล้ว
สิบห้าวิฮะ สี่วิสามวิโอ้โห วินาทีสุดท้ายที่ทีมงานเล่นเอาอึ้งไปแล้วครับ
นี่คือการแข่งขันเนี่ยนะฮะเกมออนไลน์ครับสนั่นจอที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับกล้าพูดได้เลยนะฮะชิงเงินรางวัลรวมเนี่ยนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทด้วยกันนะฮะเขาเล่นอยู่ตรงนู้นเนี่ยนะครับเมื่อกี้มีคนเนี่ยให้ความสนใจมากเลยนะฮะวันนี้เนี่ยนะครับจะมีผู้ที่ชนะเลิศเนี่ยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการแข่งขันเนี่ยนะฮะรอบชิงชนะเลิศนะครับที่โรงภาพยนตร์เอสพานาซินิเพล็กโรงห้านะครับ
ก็เราหวังว่า คนที่ชอบเล่นเกมเนี่ยจะจะมาดูหนังของเรา
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเขาอินเกมแล้วเนี่ยถ้าเขามาเจอหนังเรื่องนี้เขาจะชอบมาก
ครับ ครับ
ผมเชื่อว่าอันนี้จะจะถูกคอแฟน คนเกมเมอร์จริงๆ
เออจริงๆคนคนเล่นเกมก็คือคนที่มีความฝัน
ครับ
นะครับคนที่มีความฝันคนดูหนังก็เป็นคนที่ชอบมีความฝันเหมือนกัน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นในเมื่อ สองความฝันมารวมกันแล้วผมก็คิดว่ามันจะทำให้ คนคนที่เล่นเกมเนี่ยก็คืออยากจะมาดูหนังว่าเอ๊ะหนังหนังที่เกี่ยวกับเกมถ้าเกิดมันเป็นสร้างเป็นหนังแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับก็รอลุ้นนะครับว่าใครจะได้เป็นที่หนึ่งฮะเดี๋ยวเจอกันที่โรงห้านะครับ
คู่ชิงของเราวันนี้ฮะในทัวร์นาเมนต์ SA Gamer คนเกมทะลุเกม เป็นเกลื่อนนะฮะเกลื่อนอยู่ฟากนี้ครับและอีกอีกทีมหนึ่งมาจากเชียงใหม่ครับผม ตะวันใต้ฟูเก้ฮะ สามสองหนึ่งเริ่มครับ เอาแล้วครับผม จะมีที่เหมือนที่ยึดธงอยู่ตรงกลางแมป แต่ละทีมต้องไปยึดธงนั้นแล้วก็ป้องกันให้ได้ภายในเวลาที่กำหนดนะฮะ ตอนตายังเหนียวฮะโอ้โหยังเหนียวอยู่นะฮะตรงกลางแมปนะฮะ เกลื่อนได้ไปสองครับผมยึดคืนได้หรือเปล่า ยึดแล้วครับเป็นของเกลื่อนนะครับผมร้อยเจ็ดสิบวินะฮะ ตอนนี้เกลื่อนรู้สึกว่าจะคืบคลานเข้ามาแล้วผม โอ้โหหมดเลยฮะ เพื่อนจะได้หรือเปล่าฮะตอนนี้เวลาเหลือร้อยสิบวิ สิบวิครับ ได้ไหมไม่ได้โอ้เจ็ดวิ หกห้าสี่สามสองหนึ่ง โอ้โหเกมแรกเป็นของต๊อกต้าฟูเก้นะฮะ เพื่อนได้เวลาหวงคืนแล้วนะ ติดได้ไหม ยังไม่ได้ได้ไหม ได้ไหมช็อตนี้เซริวเซริวมาเอาเซริวไม่ได้ สิบห้าวิเอาไม่ได้โอ้โหโหลดสูงไม่ได้ เฟอร์กินเก็บหัวสองสิบวิชาลอกเก็บ โอ้ยได้ไหมหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ครับโอ้โห โอ้โหสูสีกันมากฮะ เดี๋ยวเรา จะเป็นพิธีมอบรางวัลแล้วนะผมซึ่งจะมอบอ่าที่สามมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอเชิญเชิญดีเจโจ๊กนะครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีนะครับ ผมดีเจโจ๊กครับ มารับช่วงต่อจากพี่กฤษรางวัลอย่างที่บอกกันไปนะครับ มีเงินรางวัล ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ปืนจาก Sudden Attack นะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับโตกาต้าแอนด์ฟูเก้นะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ สุดยอดมากๆนะฮะทีมนี้ สองหมื่น บาทนะครับ จาก M Picture นี่เองนะครับ พร้อมกับถ้วยรางวัลนะฮะ มีลายเซ็นของเจอราร์ดบัตเลอร์ด้วย ขอบคุณนะครับ บริษัท M Picture จำกัดนะครับ บริษัท เอเชีย Soft Corporation จำกัดมหาชนนะครับ
หนึ่งสองสาม เอาครับกล้องนี้เนี่ยนิดนึงนะครับ กล้องนี้นะ